Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับผม อ่าเกมนี้ก็ยังคงเป็น Nakroth เหมือนเดิมนะครับ ในตำแหน่ง jungle นะครับ เหมือนตานี้เราจะเจอป่าฝั่งตรงข้ามเป็นอ่าทูเรนนะครับ น่าจะเล่นง่ายนะครับสำหรับเรานะ ถ้าเกมถ้าเกมนำนะครับผม แต่เราจะเปลี่ยนไอเทมชิ้นที่ ห้า มาเป็นทอยนะครับ จากเดิมที่จะต้องออกอ่าเฟเนทูสนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็มีทั้งเตี่ยวแล้วก็ทูเรนนะครับ คิดว่าน่าจะกันได้ดีกว่านะครับ ฟาร์มไปก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมยังไม่มีอะไรก็เรื่อยๆนะครับผม เหมือนตานี้เราจะเจอลิกเตอร์ roam นะครับ แล้วก็ล็อกซี่เล่นในตำแหน่ง offlane นะครับ เราน่าจะไปล้วงล็อกซี่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าเราจะจ้องเล่นเลนกลางนะครับ หรือไม่ก็จะเป็น <coughs> เลนฝั่ง carry นะครับผม ฟาร์มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป tag เลนกลางนะครับ ล็อกซี่เขาจะมาตัดป่าเราไม่เป็นไร เรา tag creep กลางเอาไว้ก่อน เข้าไปรับ damage ให้เพื่อนก่อนนะครับ ใจเย็นๆตีเรื่อยๆครับ damage ฝั่งตรงข้ามเขาก็ยังไม่แรง ส่วน skill การ fight ของเราจะค่อนข้างได้เปรียบกว่านะครับ เพราะว่าเราจะเข้าก็ได้หรือว่าจะออกก็ได้นะครับ ตอนนี้ทูเรนเหมือนจะเลือดน้อยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะยังไม่กลับนะครับ น่าจะไปฟาร์ม red ต่อ อ่า ล็อกซี่ ล็อกซี่ เราไม่ต้องกลัวล็อกซี่เข้ามาล้วงหรือว่าเข้ามาแย่ง creep นะครับ เพราะว่า อ่า ล็อกซี่เนี่ย จริงๆเขามีไม่กี่ skill นะครับในการเข้า fight เหมือนเพื่อนเราจะโดนลิกเตอร์ล้วง เราเข้าไปแจมเลยครับ เพราะว่าเตี๋ยวก็แช่ไปแล้วนะครับ ลิกเตอร์ก็งัดไปแล้ว จ้องเตี๋ยวก่อน อืม สวยครับ ออกออก ได้เตี๋ยวแต่เสียอ่าโอเมนไปนะครับ ถือว่าไม่เป็นไร ถือว่าเรายังคุ้มอยู่นะครับ ยิ่ง Nakroth ได้ kill นะครับ หรือว่าได้ assist เยอะเท่าไหร่เนี่ย จะมีโอกาสที่อ่าจะเล่นง่ายนะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามก็ทูเรน โอ้ เหมือนข้างบนจะโดนโถมนะ เราไปเคลียร์ creep ล่างก่อน เหมือนเขาจะยังจ้องเลนบนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตัดบูเลย อื้อหือ ทูเรนได้ไปสองแล้ว เพราะว่าทูเรนเขายังไม่ได้อ่ามาเอาบูนะครับ เราก็มาจ้องเก็บเอาเองเลยนะครับ ตัดได้ก็ตัดนะครับ ป่าฝั่งตรงข้ามเขาจะได้เกิดยากด้วยนะครับ ใช้เวลาในการฟาร์มค่อนข้างนานนะครับ ส่วนเราเนี่ย จะได้มีเงินแล้วก็ gank ได้ไวขึ้นนะครับ โอ้เดี๋ยวจะตาย โอ้จะตาย สองสามตัวเลย เดี๋ยวเรารอดักนะครับ อือหือ นิดเดียวเอง โอ้ยเด็กต้าเข้าแล้ว ใจเย็นนะครับ เรารอ รอจังหวะ skill สองเข้าไปครับ ยก โอ้ยลิกเตอร์ ulti ก่อน สวยงามครับ รอตัวต่อไปเลย อื้อหือ วิ่งเร็วทันทีเลยนะ กลับมาตัด red บ้านเขาต่อนะครับผม ตอนนี้ <laughs> ทูเรน creep ชุดนี้นี่ ทูเรนไม่ได้ทั้ง red ไม่ได้ทั้ง blue เลยนะ หยอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ออก จะมาตัด creep เราเหรอเพื่อน น่าจะได้อยู่นะครับ skill สองเข้าไปครับ skill หนึ่ง ulti เอาไว้ เตรียม punish ครับ punish เออ <laughs> punish แบบว่ากี้ลาดมากเลยนะ เราจะไปดันกลางต่อเลยนะครับ เพราะว่าข้างบน เหมือน <laughs> โอ้โหเยอะจังวะข้างบน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีมเราน่าจะยื้อได้อยู่นะครับ เราก็เนียนบ้านเขาไปเลย ได้ไหมอะสักครึ่งหลอดก็ยังดีนะ โอ้เสียป้อมไปแล้ว ออกครับ ย่องไปตัดบู ฝั่งตรงข้ามต่อเหมือนเดิมนะครับ ได้ไหมสลิม อ้าวล็อกซี่มาซะแล้ว เรามีหน้าที่เคลียร์ creep อย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปเติมไฟหรือว่าจะไปอ่า ฟาร์มก็แล้วแต่เราเลยนะครับผม เราคอยจ้องเลนบนเอาไว้นะครับ เผื่อสลิมโดนนะ ติดปากนะชอบเรียกสลิม <laughs> ทั้งๆที่มันชื่อสลิมนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้การเงินเราค่อนข้างจะนำป่าฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้ตรงกลาง ทั้ง mage ทั้ง carry ล้วงล้วงก่อนนะอื้อหือทูเรน จะเห็นได้ว่า damage ของทูเรนเบามากนะครับ เพราะว่า อ่าการเงินเขาไม่ค่อยดีนะ เราไปตัดมาเกือบหมดเลยนะครับ ทั้ง red ทั้ง blue นี่เราเอาหมดเลยนะ ที่จริงกะจะอ่า ทำคลิปนี้มาเพื่อแบบการอ่านเกมนะครับผม แต่ฝั่งตรงข้ามเขาก็แบบทื่อๆมากเลยนะ เราก็เลยแบบเล่นง่ายไปด้วยนะครับ ล้างไปก่อนล้างไปก่อน กลัวล็อกซี่จับ โอ้ยรอเลี้ยว สวยละ รอเลี้ยวสวย รอเข้าจังหวะสองครับ ปาดสวย ใจเย็นครับ ใจเย็น จ้องลิกเตอร์ไว้ก็ได้ ปาดไปไกลจังวะ เลือดน้อย ดักทูเลนครับ ย่อง ย่องเข้าไป ulti สวยครับ เทล เทล สวย สลิม ตัด ตัด ตัดได้ก็ตัดนะครับ รู้สึกว่าจะตัดมา สองสาม ตัวแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไอเทมชิ้นที่สามมาเป็น อา Spear of Longinus แล้วนะครับผม ไอเทมเราเนี่ยขึ้นไวมากเลยนะ ตัด buff ฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างแบบเยอะมากนะครับ อื้อหือกะจะล้วง กะจะล้วงเตี๋ยว แต่ยกไม่โดนนะครับ โอ้ เพื่อนได้ไหม ได้ก็ดี เราจะได้ไม่ต้องเข้านะครับผม ขืนเราเข้าเนี่ยเรามีโอกาสตายได้นะครับ เมื่อกี้ สวยละ สวยละ เด็กต้า รอจังหวะครับ มาไหม มาไหม คิวสองยกเข้าไปครับ อันติ สวย ทูเลน เข้าหาเทล เทล เทล โอ้ย ติดกำแพง ปาดสักที เออ สวยครับ ป้อมต่อเลย โอเค ได้ป้อมเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะโยกขึ้นบนนะครับ ให้เราเรียกไปดันป้อมคนเดียวเนี่ยน่าจะลำบากนะ เรามาคอยเติมไว้นะครับ โอ้เตี๋ยว อื้อหือ เตี๋ยวเกาะขึ้นพอดี สวยละ เรียบร้อย แตกจนได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มต่อนะครับ พร้อมที่จะ ไปเติมไฟต์กับเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ โอ้โอ้ เหมือนลิกเตอร์เราจะเปิดไฟต์ ไม่ใช่ลิกเตอร์เราสิ ลิกเตอร์มันนะครับ อ่า จริงๆการเล่นป่านะครับ หน้าที่หลักๆเลยนะครับผม เราควรจะอ่านเกมนะครับ คือมองเกมให้ออกนะครับว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เขาเคลียร์ creep เสร็จเนี่ยเขาจะไปไหน เขาเริ่ม creep ฝั่งไหน แล้วก็จะจบฝั่งไหนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเรามี roam คอยเช็ค และสิ่งสำคัญนะครับ คือการอ่า เลื่อนดู map นะครับ อันนี้คือสำคัญนะ ถ้าเราไม่เช็ค map นะครับ ไม่เลื่อนดู map เราจะไม่สังเกตเห็นนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเขา กำลังจะไปเลนไหนนะครับ โอ้ยโดนตัน โอ้ยเตี๋ยวแช่อีกเรียบร้อย อืม กำลังว่าด้วยเรื่องการอ่านเกมนะครับ เราโดนลิกเตอร์อ่านเกมไปเรียบร้อยนะครับ เพราะเมื่อกี้เราก็รอจังหวะเทลเข้ามาอยู่นะครับผม แต่ลิกเตอร์เนี่ยคือเขามาดักพุ่มเราเรานานแล้วนะครับ เอาทูเลนก่อนแล้วกัน เพื่อนเราโดนล้วง กล้าเล่นหน่อย กล้าเล่นกล้าเสียนะครับ ว่าลิกเตอร์เขายังไม่มี damage หนักที่จะ จบเราใน combo เดียวได้นะครับ อันนี้เราตีหาเลือดนะครับผม ไอ้บูบูอยากได้บูจังเลยเพื่อน โอ้ยเตี๋ยวเตี๋ยวเตี๋ยวโอ้ยโดนล็อก ใจเย็นๆครับ รอจังหวะ ดูตัวหลังไว้ครับ เทล เทล เทลกำลังทำ damage อยู่ด้านหลังนะครับ เราล้วงเทลเลย สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะมาจ้องรอเตี๋ยวเลยนะครับผม เพราะว่าลิกเตอร์เนี่ยกาล็อกซี่นะครับ เราทิ้งไปเลยนะครับ ให้เพื่อนเราเนี่ยยืน fight แทน เรามีหน้าที่อ่าล้วงตัวหลังนะครับ carry หรือว่า mage นะครับ อันนั้นคือหน้าที่หลักของเรานะครับ พยายามเล่นอย่างใจเย็นนะครับ รอจ่าย skill อ่า สวยงามครับ น่าจะจบบ้านได้แล้วแหละ ตีไปครับ ตีทั้งคนตีทั้งบ้าน เอาป้อมกลางต่อเลย creep มาแล้ว ยก โอ้ย ยกไม่ติด เอ็นแล้วครับ ไม่รอแล้ว โอเค จริงๆเอ่ออยากจะทำเป็นคลิปการอ่านเกมซะมากกว่านะครับ แต่ว่า เกมนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่ fight แบบ fight แบบโถมเข้าไปทั้งนั้นเลยนะ คือจบใน combo เดียวนะครับ จะไม่ค่อยได้สังเกตเอ่อวิธีการแบบ ฝั่งตรงข้ามเขาจบตรงนี้นะกำลังจะไปตรงนี้ตรงนั้นนะครับ คือเกมมัน เกมมันเรียบๆไปหน่อยนะครับ โอเค ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะพยายามเล่นให้ได้หลายตัวนะครับ จะได้มีคลิปหลากหลายให้ทุกคนได้รับชมกันนะ ยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ บาย